หนึ่งเรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนเป็นครูบนโลกออนไลน์ค่ะโค้ชวาสนาโซจานอฟสกี้ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะเข้าสู่ช่องโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้7หลักค่ะวันนี้ค่ะโค้ชก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะซึ่งเป็นความรู้ที่สำคัญมากที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่คุณค่ะจะเป็นครูบนโลกออนไลน์โอเคไหมคะทุกคนค่ะหลายคนหลายท่านค่ะที่เข้ามาเป็นครูบนโลกออนไลน์นะคะและก็เข้ามาอย่างสเปะสปะนะคะเข้ามาสเปะสปะแล้วก็ไม่รู้ทิศรู้ทางค่ะเขาบอกว่าออกมาแบ่งปันความรู้ออกมาให้ความรู้ผู้คนค่ะก็ออกมาแบ่งปันแบบสเปะสปะนะคะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูออนไลน์ค่ะหลายๆคนพลาดอย่างมากเลยนะคะวันนี้ก่อนที่คุณจะเป็นครูค่ะคุณจะต้องรู้ให้ชัดเจนว่าคุณเนี่ยค่ะเข้ามาบนโลกออนไลน์เนี่ยค่ะเข้ามาเป็นครูเนี่ยคุณต้องการมาทำอะไรนะคะและคุณต้องการมาสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองให้กับผู้อื่นได้ยังไงนะคะคุณจะต้องรู้เรื่องนี้ให้มากๆเลยนะคะทุกคนค่ะและสิ่งที่คุณต้องรู้เรื่องนี้นั่นก็คือ คุณจะต้องรู้ให้ชัดเจนว่าคุณเข้ามาเป็นครูบนโลกออนไลน์เพื่อแก้ปัญหาให้กับใครค่ะ คุณจะต้องรู้กลุ่มเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนว่าคุณต้องการจะช่วยคนในเรื่องไหนคุณต้องการมาแก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คนคุณจะต้องรู้เรื่องนี้ให้ชัดเจนก่อนพอรู้ชัดเจนแล้วค่ะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตาม flow ของ Marketing ด้วยแล้วก็มันก็จะเป็นไปตาม flow ในเรื่องของการที่คุณค่ะอยากจะช่วยเหลือคนจริงๆนะคะทุกคนค่ะเนาะเคล็ดลับข้อนี้ก็คือการที่คุณค่ะเข้ามาบนโลกออนไลน์ก่อนที่คุณจะเป็นครูค่ะคุณต้องรู้ให้ชัดเจนว่าคุณมาช่วยใคร คุณมาแก้ปัญหาให้ใคร โอเคไหมคะและคุณอยากจะช่วยใครให้สำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะจะต้องรู้ให้ชัดเจนค่ะเพราะว่าคุณทำหน้าที่เป็นครูเป็นโค้ชนั่นเองคุณจะต้องรู้เรื่องนี้ให้ชัดเจนอย่าไปแบบสเปะสปะนะคะเพราะว่าคนฟังคนดูคนที่เขาจะมาเป็นนักเรียนคุณคนที่เขาจะมาให้คุณช่วยเหลือค่ะเขาก็งงเหมือนกันเขาก็สับสนเหมือนกันว่าสรุปแล้วคุณจะมาช่วยแก้ปัญหาอะไรให้ใครและคุณค่ะจะช่วยใครช่วยคนกลุ่มไหนค่ะคนดูคนฟังก็งงเหมือนกันนะคะวันนี้สิ่งนี้ที่คุณจะต้องรู้ คือการที่คุณค่ะรู้ว่าคุณจะมาช่วยใครบนโลกออนไลน์นะคะเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะและถ้าท่านไหนค่ะที่ยัง ไม่รู้ว่าจะเป็นครูแบบไหนจะเป็นครูสายไหนจะเป็นครูบนโลกออนไลน์ได้ยังไงแล้วกระบวนการ1 2 3 4จะต้องทำอะไรแบบไหนยังไงบ้างค่ะถ้าคุณไม่รู้ค่ะคุณสามารถมา coaching กับโค้ชได้3ชั่วโมงโอเคไหมคะ3ชั่วโมงค่ะโค้ชจะพาคุณค่ะตั้งชื่อนะคะตั้งชื่อช่องตั้งชื่อร้านค้าของคุณแล้วพาคุณค่ะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วทักมาคุยกันนะคะมาเจอกันที่ coaching one on one ค่ะ